เบิ่งดูเบิ่ง
เดือนหา สงกรานต์เดือนหาได้
เบิ่งขอใส่ให้ ลูก
ฟังฟังเบิ่งว่าสิ
ต้องนำหารถซิ่งบัดนี้นำหารถซิ่ง
อยากได้รถอยากขี่รถซิ่ง
ย่าก็อยากขี่รถซิ่งคือกันเด้
เพิ่นว่าอยากขี่รถซิ่งเฮาเลยว่าอยากกินลูกซีน
นี่เด้
<laughs> ไปซื้อลูกซีน
นี่ลานท้าเพิ่นว่า รถซิ่งสิมาอยู่ตอนยกยอดสภานะ
แน่
มาแต่เวียงผู้
แน
เออ่
บาทนี่
ถามดูละสาวเว้า
เออ แบ่งสิขี่จนเป็นวินผู้ใดแบ่ง
บ่มีมือ
เออจักจะขี่รถซิ่งกับสไลเดอร์ไลน์ไปจักจึงได้เข้าห้องหมอนี่
แม่นแล้วแหละ
<laughs> ไปสองมือมาตื่นมากับเขาห้องหมอเลย อย่ามองลูกอย่ามองว่าอะไร ป้าเป็นตาแสบอะไรพี่น้องเอ้ย
นี่มา อู้ไหม เงียนแหละเจ้าบริโยงเงียนเล่าเนาะเจ้าบริโยงเงียนเล่า
เออ ตั้งหน่อยเศร้าไอ้แบ่งไปเข่าก่อน
ซ้อนอยู่ ขังเอซิลิดานี่
อืม
มากินเลยเจ้าผู้ใหญ่กัน
อืม
เนี่ยเขาพูด มาที่ถ่ายมา
ไอ้มีอยากกินบ่
สมินี่งามเลยสมินี่
พี่น้องในบัดนี้ นั่งแบบสบายๆมาเด้อ
สบายได้พี่น้องเอ้ย
เราเรื่องที่มากินเหยื่อโดยเฉพาะนะพี่น้อง เว้นเหยื่อผู้ชายพี่น้องเหยื่อเขาพูด
เนี่ยผู้ชายก็ได้
นี่ ก็จะไงเอาหายได้นี่นะว่านะแต่เอาบ่หายดอก คันใดมากก็ดีแล้วหาเงินมาคำสอยกันเนาะ
ยาเมียวจะไปได้เนี่ย โสดโสด
โสดโสดโสดเรือบ่
โสดจนแบบใกล้ใกล้ท้องอีกตอนนี้ถ้าว่าข้ามท้องกับบ่แม่
อันนี้วันปีนี้เท่าไหร่แหละตัวเลข
34สิเขา35 35เดือนนั้น8
เออ ไปได้พี่น้อง
ยังบ่ได้พัวอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
กำลังมาเลยเด้อบ้าน
แต่ยังมีได้แล้ว
สมีอยู่จักสิเอาก่อน
ยันปวดโห สามีเรียกก่อนใหญ่เนาะสามีเนาะ
ขุนจะได้หนาวจังเลย
เป็นตาหล่น
อ้าวแม่ จะบอก
กินไม่นั่งจะบ่กินบ่
เอ้าเป็นยังนั่ง
มัน
ดิสติก
ลิปสติก
อีนกไม่ใช่บ่ได้มาบ่
อยู่ในเขา
เพราะงั้นนั่งเฮืองลิปสติกดีวะขนาดกินยังบ่ติดหลอดเลย
เออ
บ่ได้ออกได้
เผื่อมาได้
ขนาดอันนั้นเนาะ
เขาไปซื้อแบบได้ก็ไม่ได้แพงถือได้ค่ะเขาไปซื้อต้นน่ะก็เก้ามากอะมันจะคือมันเปื่อยแล้วมันไหลนะ
น้อยเนาะนั่นนะหุ่นมันนะ
งามได้หุ่น
คนน้อย
ลดหุ่นแน่คือไปได้หน่อยไปนึง
เออแล้วรู้
บ่อยากจ่อยจำนี่ล่ะ
บ่อย่าจอยแห้งจอยแห้งบ่งามมันบ่มีเนี่ยบ่มีนางหรอก จับไปตรงได้แต่กระดูกมันไม่เอานะต้องอวบ
จับใส่กับเต็มไม้เต็มมือบ่
ตั้งหน้า
เต็มโผด เต็มโผดมันเริ่มยุ่ง
นั่น เอ้ยเจ้าอยากได้หุ่นแบบเจ้า
โอ้ยใช่ คันอ้วนอ้วนกระจายยังกันหยาจอยกระจายยังกันหยาคือกัน
งามเขาเรื่องงาม
มาเดินกันนะ
อ๋อม่านหรือไพ่ม่านนี่นะ
อันนี้ลูก
บ่
น่ะ
อืม
เสียงดัง
ตาตีนี่นะ
โอ้ย
เสี่ยวอีนางม่านเลยอีนางได้ม่านแล้ว
ยัง
จากม่านเยอะ
เอ้า ไปได้ผัวคือไปไหน
เอา
ไปได้หัวเมื่อไหร่
ตอนนี้ยังเห็นไปแต่งหน้าให้นางอยู่
ใช่ เอาก็เอาอะไรเรียกกันเนี่ย
ตอนนี้เห็นอยู่ เออเขาซื้อผ้าอะไรได้นางจักแม่นาง
ปีเดียวกันเนี่ย
แล้วเขาจะแต่งบ่
เอาปีเดียวกันยังมันได้แต่ง เอาปีเดียวกันน่ะหากระแต่งแต่อ่อนแล้ว
มีลูกไว้กะได้ใส่ลูกไว้ได้
แซ่บอยู่เถ่า
อืมจะมีอะไรจะไปซื้อ
ยังไง กินอะไร
พอมันอยากให้ก็ลืมอยาก คืน
มือกินได้ไหม
อุ้ยนางขับปุ่นแล้วแซ่บ
แซ่บบ่เถ่า
เอ้า
แซ่บได้
อย่ามันมีตีนเดียวได้อย่างบ่ทันตักก่อนหมู่เลย
เห็นตีนไก่แล้วจะมากินกับปุ่นเนี่ยงงมา
ว่าอยู่เมื่อกี้ในตีนไก่ไปใส่วะ
เห็นเรากันไปเลย
เอาน้ำไปให้ตีนไก่ ไม่จับปุ่นให้แกเอาตีนไก่
หัว อย่าหัวแห้งนะลองมันกระเด็นเลยเนี่ย
คอยมาตักปั๊บเลยแม่หมดเลย
บ่ทัน มือยาวบ่ทันมือยาว
เงยหน่อยมากอ่ะ ปากว่า เริ่ม
แสดงคนมาตีนไก่คือกันหมดเลยเนาะ มีแต่ตีนไก่
เนาะเห็ดบ่
ให้ป้าบอกว่าแล้ว
นี่ผู้เห็ดแซ่บนะเอ้นี่ผู้เห็ดแซ่บ
มามากินข้าวกับบุญนำกันเด้อมาเด้อ มาทางไหนบักซองบ่ อ๋อโดย
มากินยำกันใช่ไหม
สาวคู่กันมาจังไหน หมู่นั่นบ่ เออ
มาพี่นะ หลังไปตอนไหนปะ
น้ำปุ่นไปหมดแล้ว
โลบอกว่าอ้วนเลย
โอ้ยเย็นไปกันกินได้ไง มันร้อนร้อนนั่นเลยอันนี้เย็น
อาปากน้ำ
จะมันเป็นยังคือเย็นเนี่ยนะ
ไม่เด็ดนี่แหละเราจึ้งอยู่ ว่าปาก
แซ่บไปนั่นเด้อ
แสบอีหลี
นี่ขนาดลูกสาวยังว่าแซ่บ
บ่ทันได้ซีมนั่นแหละ
บ่ให้ได้เฮ็ดเองบ่
บ่ทันได้กินจ้ะ
เออ
เฮ็ดเองบ่นี่นะ
แม่น
เสร็จเนาะ
เอาผัวได้แล้ว
ที่ได้อยู่ก็บ่เอา
เออ
เอากระปุ่นมาสั่งคนตกห้ามหัว
อยู่ใส่น้ำเงา
ไปเอาอยู่บ้านน้องบัว
เออ อยู่ทอน้องม่วงอะ
อันตัวลงเขาเขียนมาโรงงานเขาปุ่นนะบ่ อยู่ตัวอยู่พังทางนี้หรือพัง
อันพังนั่นดิ
เออพังทางนี้ตรงกับปั๊มน้ำมันนะบ่ โลเท่าไหร่
6,000ประมาณ6,000แหละผืนหนึ่ง72
ไปเนาะ ยังกับขึ้นบ่คือแม่น
จักโลนั่นจ้ะ43เอ้ย43เอ้ยเจ้าเห็ดบ่ได้ดอกซะ น้ำหนักนะ เห็ดบ่ได้ดอก43นะ
ข่อยคือสิบ่ได้แล้ว
เออ
ถามเอื่อยเลย
บ่มีหวังแล้ว
เอื่อยในหา12
52ก็ยังบ่ได้อ้วนเลยจ้ะ
อายุเท่าไหร่ในปีนี้
22 23เดือนนี่แหละ
เออ
ปีเดียว กันของเฮานี่แหละ
วิดีโอมึงบ่แม่นซะบ่ ป้ามคือต่างกันนะ ราศีมันต่างกันเลยลายเลย
หนึ่งคือก็แม่นเห็นเนาะ
ไงผมเปิดปีเดียวอันนี้ซาวน่าพี่น้องเนาะ
ราศีต่างกันนะ กัน
เออเปิด ซาวน่าอันนี้ซาวนั่นเนาะพี่น้อง สองคู่
38
มึงเด้อซาวนาง
38ชนะ 38
โอ้
ดำกระหลือเลยได้สาวนางนี่จะเหม็นยังโลดเลี้ยวบึงคันอยู่ต่อกลางไก่กับต่อกลางไห้นี่เว้ยจะเหม็นไผเป็นไผเลย
แม่กับเขาลูกค่ะ
หัก หักอัน ซาวนางและงามกว่าเนาะซาวนางไอ้ผัวเนาะเออ
ได้มาพอดีงามกว่า
นั่นกับฝุ่นจะเอาท้องนั่ง
เห็ดน้ำบ่ได้แล้วนั่นเนาะ
แฟนชม
โอ้ไปเบิ่งเด้อแม่เอวเดี๋ยวนี้เราก็งามอีก
ไผ
แม่เอวนี่แหละแม่เพิ่นนี่นะ
สองหมื่นแล้ว
อืม
อ้าวเจ้าคืองามบ่บาดนี้อ้าวเจ้ามาย่องไปเฮ็ดหยังละบาดนี้เรา
งามเนาะใส่เครื่องก็งามงามหุ่นเลย
เออ
หน้าเราขาวเนาะหน้าเรางามจะทาครีมหยังถามอีกได้หน้าเรางาม
ครีมสีสวยแล้ว
ครีมสีสอยเห็นเรา
ยังครีมสีสวย
ถามค่ะ ครีมสีสอยมันเป็นอะไรอ้าวมันมีสอยเห็นดิหูสอยเห็นเรา
อืม
เออว่ะคอยใส่บ่ได้ดอกคันครีมสีสอยว่ะเอากันละบ่
สีสวย
เดี๋ยวเลยพี่น้องเอ้ยแสบแห้งกำลังสิเมื่อ เอาอีหยังหมอนี่ โอ้เหน็บนายอีกเด้อเฮ้ย
เอาส่งมาเลย
เออเบิ่งอันนั้นมันรุดบ่จักไปเมื่ออนสิแกะออกเลยไปเออให้เดี๋ยวมันรุดนะไป ไปแม่แห้งแหนทองนี่ไปไปไป
ถูกรุ่นนี้สิหิวเอาว่าลูกเกิมนะ
ไปหิวเอาก็ได้ใกล้ๆนี่ไปเขาเบียกใส่ อ้าว
หัว
เสีย
หัววันเอื่อย
เออ
ห้องหมอกับออกว่าน
อันปอดขึ้นเว้ย
ไปขี่รถซิ่งมาสไลเดอร์บันโพน
เมาลาย มือต่อมาใส่สโลมเลย <laughs> ปอดขึ้น
อัน ลงแต่รถซิ่งมาขึ้นมาสไลเดอร์จักเต้นนะบอกอันดึงดึงทันเดไปเต้นมวนมาสั่น เออเขาห้องหมอซะ
ม่วงเรียนเป็นม่วง
เฮาน่ะเจ็บท้องเลยกินเมื่อคืนนี่ เมื่อก่อน <laughs> ขอบใจหลายๆเจ็บท้องกินเมื่อคืนนี่นะแม่เอ้ยตื่นมาโอ้ยว่ะ
ไปเสี่ยวเพิ่นบ่เสี่ยวเพิ่นบ่แม่น
บ่ เสี่ยวเพิ่นก็เป็นนี่ใช่กัน
โอ้ยมาขโมยขึ้นเฮือนบ่มีคนครับ ขโมยขึ้นบ้านเพิ่น เมื่อก่อนเด้อตอนเลยเมื่อก่อนเด้อหลังจะนั่งนะแม่
กลับแล้วพี่น้องเอ้ย
นั่งกับเขานั่งบ่
โอ้
นั่งนั่งนั่ง
ห่อนแน่
เมื่อเด้อไหมเฮา
เมื่อก่อนเด้อ
เมื่อเด้อฮะ
นั่งดีๆหันหน้าอย่างนั้น
น่ะไอ้แบงมานั่งนะแม่ไอ้แบงมานั่งนะแม่
เอาแม่บ้านคืนไปไประบัด
<laughs> แบงมานั่งนะแม่
เอาขึ้นมานั่งแล้วสนั่งอยู่ไหม
มา โอ้ย เราบ่ได้อยากนั่งนะแม่ได้ไอ้แบงเดี๋ยวนี้นะ
แม่อย่าบังแอร์
เออ
โอ้
โอ้
ย แม่อย่าบังแอร์ในรถ
เออเดี๋ยวมันก็เย็น
เขาโหน
เออแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงบ่บังดอก
เปิด
อันนี้อะโอ้ ไอ้อ้วน ป้าอิ่มแล้วก็มันก็สิเป็นอืดๆนะ
โอ้ยเย็น
ตอนมาก็คือว่าธรรมดาอยู่บัดตอนเมื่อย จะเอียงมาโลกมาเข่งอยู่เนาะตอนมาคือว่าเรียบร้อยเรียบร้อย
ถึงบางคนก็จะใจมาได้เหรอเนาะ
คือว่าคืนก็คือ
เฮาก็จะสินเขาโลก
บ้านนี้มานั่งรถก็บ่อยากล้มบ้าน
โอ้ ย
เว้าไก่กันจนลืมหมดยาพี่น้องเลย
ออกหมองใดเลย
สามแปด
เออเว้าไก่ก็ลืมหมดแม่เลย สิมือมาเลยอิ่มแล้ว
อีกหนูสิเมื่อป้าแม่
อิ่มแล้ว โอ้ยอยากรู้เลย อิ่มแล้วสิมาป่า
โอ้ยหอนเลย พี่นา
มีนั่นวันนี้
กลับเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
นึกว่าไอ้แบงค์จะเอารถไถ
ไอ้แบงค์สิเอารถยังบอกอันยาเมียน้องสิเอารถยัง บอก
ตอนนี้โด
ปาริโดคันอันปาริโดขนมนะ บอกปาริโดขนมหันอเมเนี่ยนะลูกเนาะ จะมาเยอะลูกหันอเมนะปาริโดจะได้
ไอ้งูนี่นะ
ยี่ว่าโอ้ไป
เอารถไถนะจะขี่หลายคน แก่นั่งก็ได้
เนาะมันก็สบายมันเต้นตุกตุกตุก
บ้านนี้สิมีสิออกเงินมามันออกเลขมันยังอยากขี้เข็ม
อาโดรถไทย
มันออกขี้เข็มนี่
บอก
มันบอกพ่อมันอยู่พ่อสิเอาเลขขี้เคบไป
เอาเลขเนี่ย
เลขออกขี้เข็มไปยักลูก
จัก
มา
สมีอย่างใช้เกือบจุกออนิวค่ะพอซื้อนะเนาะเนาะสมีเนาะแต่สมีได้ออนิวแล้วนี่นะ ลูกก็ยังบ่ซื้อเนาะแบ่งเนาะ
อันบ่รวยนี่ก็สิได้แต่ลงขนมอันนี้
<laughs>
วันนี้ขนม
ออนิวขนมเนาะ
คืออันซุมไปเบิ่งรถกับเสี่ยว
พาลิโดกับพาลิโดอันขนม
สิไปเบิ่งรถกับเสี่ยวเซโน แล้วอยู่ใส่ตอนนี้เงินเขายังบ่พอเลยสิออกรถเอาบ่พอตอนแรกบ่พอประมาณนั้น500,000แล้วก็เก็บได้ประมาณ2,000 เสี่ยว ไปเบิ่งรถเขาบอกหยอกกันเพราะมันอยากซื้อรถไง มันซื้อรถดิโก้
สีเขียวนี่มีแต่เย็น
ไปบุญเนาะ
แต่เย็น
ไปบุญไปบุญ
ว่าจะแม่นผู้ใดเป็นผู้ใดมาหาบ่บอยเนาะก็ดีเนาะจำบ่ได้เอาไปเป็น ผิด
จ้าเราเรื่องฮอนเทือนละจ้าคลิปนี้เราเรื่องกสิเด็กคอลายเด้อพี่น้องเด้อเมื่อยแห้งพี่น้องเอ้ย รู้สึกว่าเมื่อยแห้งแห้งพี่น้อง พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง กราบสบายดีจ้า